สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ที่เขื่อนแม่สรวยนะ จะมาล่องแพกันนะครับ วันนี้ใส่หมวกสีสันสดใสหน่อยนะฮะ นะเตรียมพร้อมมากเลย ครั้งแรกนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในทีมงานนะครับคุณครูครับ เนี่ยเตรียมพร้อมนะครับ <laughs> ทีมงานครับทีมงานทีมงานครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วทีมงานครับ <laughs> เราจะเป็นเอ็กเจอร์ครับห้าคนครับ วันนี้พร้อมมากครับ
หนึ่งสองสาม
ดูสำรับครับ เย็นเลย ไปลุยครับ ถึงแล้วนะครับแพชมพูนะฮะ เอ้ย
ใส่ข้างหลังใส่ข้างหลัง
เออ อ๋อต้องใส่นี่เหรอ
ใส่ชูชีพ
โอ้
อ๋อมีข้างล่าง
นี่ข้างล่าง ว้าว แผครับเขื่อนไม่สวยฮะ นี่บรรยากาศครับ น้ำใสมากทุกคน ของเราชุดแรกเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ได้ก่อน ใส่เนาะ
ครับผมจะเป็นจะเป็นเป็น
อืม
ข้ามมานั่งรอได้ก่อน
นั่งกินกันเนาะ
อ่าลูกค้าเป็นเป็นช่วงนั่งยาวแล้วลูกค้าจะมีตัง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 ใต้ใช่ไหมครับตัง
อืม
อันนั้นลูกค้าสามารถไปเจ้าได้เลยครับขึ้นของระบาดมานั่งยาว ครับ ขอให้บริการแล้วเพราะว่าบางบางท่านลูกค้าจะมากินข้าวก่อนโอเคครับระวังลงไปว่าดูว่าปลอดแป๊กกับลูกค้ากับลงไปเข้าไปถึงเยอะขึ้นเลย
อืม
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 อ่า
ขั้นไหนฮะ
ลูกค้าจะเข้าห้องเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
มีเวลาน้อย
เออ
เรียนออกมา ไม่อยากบอก
ไว้นี่ฮะ
รูทเชื่อมเครื่องไหน
เอา
อยากก็
เก็บไปไกลครับ ไม่ใช่บลูทูธ นะ
เนี่ยเนี่ย
โอ้บรรยากาศเขื่อนฮะ น่าจะเป็นเรือลำแรกอะ อันนี้น่าจะลำแรกนะ
ครับผม
<laughs>
อ๋อครับลำสองครับมีรอบมีรอบสิบโมงไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
ลำสองลำสอง อ๋อ
ครับสองเขาตึ้งเขาตึ้งอยู่แหละ
โอ้โห นี่ พอเอลออกเจ้ากันนะ นี่ เอาละ เอ้ โอ้โห โอ้โห ไล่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  นี่ โอ้ยบาย นี่ นี่
ตาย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 
อือหือ
กับแน่รอครูเปิดก่อนกับต้องครูก็ต้องเปิดกะ นึ่งแบบเปิดเขาแบบเปิดอะเนี่ยเขาแบบกล้าเลย
ยังเออเปิดเปิดเปิด นี่ชนได้ชนได้ นี่อะไรละ อะไรยกหน่อยยกหน่อย นี่อะไรละ บรรยากาศได้เลยฮะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เรามา แพแรกนะครับมันจะไม่มีคนเลยเนี่ย
เออ
ไม่ค่อยมีคนเลยนะฮะ
เงียบ
ไม่มีใครรดน้ำเราเลยนะฮะ เพราะเราไป แพแรกนะครับ แพแรกของเรานะครับ
แพ้แรกและแพ้เดียว
พี่ เราต้องพิจารณาตัวเองนะว่า
น้ำมันไพรเวทนา
ไม่มีใครรดน้ำเราเลยสาดน้ำเราเลย
มาเป็นไพรเวท
โอ้โห ดูแต่ไม่มีใครสักคนเลยฮะ
มาแบบไพรเวทอ่ะ วี ไอ พี วี ไอ พี เหมา
ดูฮะ
ลำน้ำเลยอ่ะเนี่ย
อันนี้เราเหมาใช่ไหมเราปิดเราปิดเขื่อนแล้ว รดน้ำหน่อย โอ้เน่ ผมมีไข่เลย
ยี่ยังมางอมเนาะตั้ง
เออ
หัวหัวพุ่นเนาะ
เออ
หัวลงไม่ให้งอม